อ่าวัดอุณหภูมินะครับ นี่ทางเข้าก็สวยมากเลยนะคะ เป็นดอกซากุระเลยนะ สวยมาก เราจะได้ใกล้ชิดปลากันนะคะทุกคน สวัสดีครับธันวา
สวัสดีค่ะ
นี่ทุกคนตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่ปลาคาร์ฟคาเฟ่นะคะ นี่ของจังหวัดเชียงใหม่เนาะป้าเดี๋ยวเราจะพาน้องธันวาเข้าไปดูปลากันว่าเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้คุณแม่พี่ใหม่ใส่แมสเรียบร้อยแล้วนะคะ เกลลี่แม่กุ้งนะคะ ดีไซน์นะคะกำลังเข้าไปที่ร้านนะคะป่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าเป็นยังไง
นะหัวม็อบ
ว้ามีไอน้ำด้วยโอ้โหสวยมากเลยทุกคน นี่นะคะ ทางเข้าเขาก็จะมีป้ายให้ดูนะคะ ว่าปลาคาร์ฟมีสายพันธุ์อะไรบ้างนะคะ นี่ มีที่ล้างเท้าให้ด้วย อ่า วัดอุณหภูมินะครับ
มือมือ
เออ <laughs> นี่ทางเข้าก็สวยมากเลยนะคะ เป็นดอกซากุระเลยนะ สวยมากโอ้ยสวย มีไอน้ำด้วยทุกคน นี
ญี่ปุ่นทิปนะคะทุกคน
่ ใช่ญี่ปุ่นทิพย์นะ
ใช่ช่วงนี้เราไปญี่ปุ่นไม่ได้ก็ญี่ปุ่นทิปไปก่อน
<laughs> นี่นะคะไอ นี่ทุกคนเราเจอแล้วปลาคาร์ฟเยอะเลย นี่นะคะ ที่นั่งเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่สวยมาก จะเป็นวงวงที่นั่งแบบนี้นะคะ เราจะได้ใกล้ชิดปลากันนะคะ ทุกคน
เรียนดูปลา
โอ้ทำมาดูปลาสิ <laughs> ใกล้ปลามากโอ้ดีใจ
เห็นปลาไหม
นี่นะคะ ตอนนี้เกลลี่กับดีไซน์เข้ามานั่งที่ร้านเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็กำลังเลือกเมนูอาหารกันนะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาดูว่าสองสาวจะกินอะไรนะคะ
มานั่งลงนั่งลงดูปลาดูดูปลากัด
นี่ธันวาก็ดูปลาใหญ่เลย มีปลาเยอะมากเลยค่ะ
มีปลาอุ้ยดูดูปลาตรงนี้สิ
ปลาเยอะตอนนี้เราใกล้ชิดกับปลามากเลยนะคะ ตรงนี้สวยมากนะทุกคน นี่ค่ะเดี๋ยวเราจะพาไปดูตรงนี้นะคะ ก็สวยมากเลย นี่ค่ะโอ้โหเนี่ยค่ะที่นั่งเขาก็จะเป็นหลุมๆแบบนี้ค่ะ ให้เรานั่งกลางแบบกลางปลาคาร์ฟสวยๆนะคะ
นี่นะคะก็คือเป็นบ่อแบบนี้เลยก็คือปลาแต่ละโซนจะมีทั้งตัวเล็กและตัวใหญ่นะคะ อันนี้ก็แล้วแต่นะคะว่าจะเลือกนั่งตรงไหนเลือกได้หมดเลย
เนี่ยตรงที่เรานั่งจะมีปลาเยอะกว่า
ใช่ตรงนี้ไม่ค่อยมีปลานะคะแต่ว่าตรงนี้ก็แบบมีปลาถ้าสมมติมันมีก็มีตัวใหญ่กว่าตรงนู้นเนาะนี่ดูตัวโคตรใหญ่เลย
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่นั่งแบบน้ำแบบนี้น้ำมันก็จะไหลไปหาปลานะคะ สวยมาก
ฉันมานั่งตรงนี้ไม่ได้เดี๋ยวโดนเขมือบ
ซื้ออาหารปลา
เฮ้ยเดี๋ยวเอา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 ไป
<laughs>
มันจะแบบ
เราทานอาหารให้ปลาเลยครับเร็ว ตักๆเลยลูกโอ้นี่ไงนี่ไงนี่ไงทำมาทำมาทำมาโอ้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 
เฮ้ย ปากมันป๊อบๆอ่ะ
เออ เออดีใจอ่ะลูก
พี่เกดนี่ไงเอาดีๆเนี่ย น่าแล้วมันแล้วมันน่าขมอมอ่ะ
คือตัวใหญ่มากสวยมากเลยนะ
เอ้ยเอ้ย อ้าว อ้าว
นี่ค่ะตอนนี้เกลลี่กำลังเอาอาหารให้ปลานะคะโอ้โหโอ้โห ปลาเยอะมาก พี่เกลระวังตกนะ
เลย
โอ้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  พี่เกลเอาอีกเอาอีกเอาอีก นี่นะคะหลังจากที่เราได้สั่งอาหารไปแล้วนะคะตอนนี้ได้อาหารเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ตอนนี้ธันวากินเฟรนช์ฟรายนะทุกคนไฟมันจะเป็นสีส้มนะคะกล้องก็เลยเป็นแบบนี้นะทุกคนดู นี่นะคะไก่ป๊อปนะคะแล้วก็มีชีสบอลมีเฟรนช์ฟรายเหมือนเดิมนะทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราจะปล่อยให้เด็กๆกินกันก่อนนะตอนนี้ธันวาธันวาครับ อร่อยไหมครับอร่อยโอ้โห
ฮะ
อร่อยค่ะ
อ้าว ได้ ยืดเลยเหรอ
นี่นะคะทุกคนตอนนี้เราออกมาจากปลาคาร์ฟแล้วนะคะเรากำลังจะเตรียมตัวกลับบ้านนะคะทุกคน นี่ธันวาชอบใจมาก
ต่อ
เราจะไปไหนต่อคะ
เดินไปตลาด
ไปตลาดเหรอเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าไปตลาดไหนนะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
บาย